ตั้งแต่ตอนมาเราบอกว่าฟัง story แล้วเนี่ยจะต้องมีสี่มีหกและมีเจ็ด
ขอโทษนะคะ อาจารย์ได้ยิน story อะไรมาคะไม่
คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยคิดเองทำเองหมดแต่เราสามคนไม่เชื่อ ไปทั่วประเทศเราจะเจอคำว่าโจ๊กกองปราบที่ใช่ที่เดียวกันไหม
อ่า
ไม่ใช่ค่ะ
เอา
คือจริงๆแล้วโจ๊กกองปราบของแท้คือที่นี่เท่านั้น
ใช่ที่เดียว
มันคือรีซอตโต้รีซอตโต้รสชาติโจ๊กเก่งเจ๋งมากนะอันเนี้ย
นะ อร่อยมาก
อร่อยจริงอันนี้อร่อยเด็ด วันนี้นัดอาจารย์มาที่นี่เลยโจ๊กกองปราบหนึ่งคือกินอร่อยไหมสองอยู่อยู่ยังไงให้คงกระพันมานานขนาดนี้ก็ต้องอยู่แบบพี่หนุ่ม
อุ้ย
คงกระพันไม่เล่นกับกูด้วย
เปล่ากำลังหันไปดูว่าขนมเขาน่ากินมากเลย
เออ
ชอบกินโอ้ยขนมนี่ก็อยากกิน
อาจารย์เป็นหนึ่ง
โอ้ยเนี่ยเนี่ยทำเขาตกใจอีกแล้วเขาวของก็ทำอย่างเงี้ย
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ดูด้วยหน่อยอาจารย์
สงสารอาจารย์ โอ้ยเอ็นดู
สวัสดีครับ เฮ้ยอาจารย์เป็นหนึ่ง
โอเค
กินอยู่ดีวันนี้เราก็เลยมาอยู่ที่นี่เลยเจ๊เกียงโจ๊กกองปราบ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่
ครับนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ สวัสดี
อาจารย์เข้าเรื่อง
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
เลย
ค่ะ
พี่มิกพี่เบนซ์พี่รู้ไหมว่าที่เนี่ยเลขที่อะไรพี่ลองถามเจ๊เกียงดู
เลขที่อะไรคะ
ไม่ต้องบอก
อะไรอะไรอะไรเอาเดินไปดูจ้ะ
ก็เดินไปดูสิ
อ้าว
อ่าไปดูพี่มิก
ใช่
อ่ะหนึ่งหนึ่งสี่ทับหก
พี่มิก เธอ มานี้เธอให้เจ้าของบ้านเขาเป็นคนพูดเถอะมานั่ง
เออ
อะไรนะ
เดี๋ยวเธอไปบอกบ้านผิดเธอนั่ง
แล้วก็ไม่ห้ามตั้งแต่ตอนลุกเนาะ
<laughs> เจ๊เกียงบอกว่ามีเลขอะไรนะคะ
หนึ่งหนึ่งสี่ทับหกเมื่ออดีต แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนทะเบียนเขามาให้มีทับ มันก็เลยเก้าสิบเจ็ดค่ะ
ตั้งแต่ตอนมาเราบอกว่าหลังเนี่ยยังไงก็ตามฟัง story แล้วเนี่ยจะต้องมีสี่มีหกและมีเจ็ด
ขอโทษนะคะ อาจารย์ได้ยิน story อะไรมาคะ
อาจารย์บอก
ไม่คือคือต้องบอกแบบนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ย
โอ้ย
อย่าพึ่งเดี๋ยวเธอเดี๋ยวแกลืมอย่าทักสิเดี๋ยวลืม
ยัง เออเดี๋ยวลืม
เสียสมาธิ
เฮ้ย
ก่อนที่จะลืมเก๊กฮวยอร่อยมาก
ทานเก๊กฮวย
อร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
พี่เบนทานเก๊กฮวย
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่อดีตเนี่ยขายดีมากปัจจุบันก็ขายดีโดยส่วนใหญ่มักจะมีผสมผสานในสี่ในหกในเจ็ดโดยส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
อืม โลค่ะ
ซึ่งถ้ามีเลขเรื่องราวเหล่านี้มันก็จะเป็นเลขที่เรารู้สึกว่าปรับแก้ไม่ยากนึกออกปะ
โอ้ยดีใจมาก
ปกติโดยส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาของฮวงจุ้ยเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนเวลาเราเรารักษาโรคสักโรคเนี่ยหาสาเหตุไม่เจออันนี้จะรักษากันชาติหนึ่งก็หาไม่เจอ
ค่ะ หาสาเหตุไม่เจอใช่ใช่
แต่พอมาประเด็นแบบนี้เนี่ยต้องบอกมันปีบางอย่างในเรื่องราวที่เรารู้อ่าเริ่มละเริ่มมาจากประเด็นเรื่องของตรงนี้ละจุดที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จุดที่สองเนี่ยคุณขาปึงเถากงแนะนำแบบนี้ค่ะ
ใช่
คำถามแรกเนื่องจากยุคเปลี่ยน
ค่ะ
ปึงเถากงเนี่ยหันเอียงไปฝั่งนี้ซึ่งเจอเจอผนัง
ค่ะ
เราอยากให้ปรับปึงเถากงมาแนวตรง หันไปทางหน้าร้าน
ได้ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเดินเข้ามาเราต้องปะทะในส่วนของพระพักตร์ของท่านน่ะ
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะได้ดูแลได้ดูเห็นแล้วยุคเนี่ยเป็นยุคที่มันจะต้องเห็นอะไรชัดเจนไม่แนะนำให้เอียงไปฝั่งนี้ข้อที่สองอาจารย์ขอนิดนึงค่ะโดยส่วนใหญ่ใต้บันไดมีน้ำถือว่าดี
อืม
ค่ะ
บันไดทุกบันไดเส้นทางคือมังกรถือว่าดีแต่โดยส่วนใหญ่เราจะไม่ให้ใครเห็นในส่วนของแท้งน้ำ ตรงบริเวณบันไดเนี่ยหาหาฉากมาปิดนิดนึงเราไม่แนะนำให้ใครจากภายนอกหรือลูกค้าเองมองเห็นในส่วนของ
ค่ะ
แทงน้ำ
ตัวแท้ง
แทงน้ำ
อ๋อ
น้ำมันทำให้ให้ทุกอย่างเนี่ยจากที่ดีก็กลับจะนิ่งๆดังนั้นปิดเขา
อืม
อ๋อ
ก่อนไม่อยากให้เห็นไม่งงนะโอเค
อ๋อได้ได้ได้ ได้ไม่งงค่ะ
โอเคส่วนด้านในสุดด้านในสุดที่เป็นตีจูเอียเนี่ยดีอยู่แล้วแต่อาจารย์ขอเพิ่มนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ตีจูเอียเนี่ยถ้าเกิดค้าขายดีเนี่ยฮะจะต้องมีในส่วนของอ่า ฟักทอง
อ๋อได้ฟักทองเคยเห็นขาย
ฟักทองฟักเขียวฟักเขียวลูกยาวๆฟักทองลูกใหญ่หน่อย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วฟักเขียววางบนฟักทอง
ค่ะ
แล้วก็หากระเทียมกระเทียมที่เป็นหัวใหญ่ๆอะฮะ
อ๋ออ่าเห็น
วางเป็นพีระมิดใส่พานแดง
อ๋อ
วางถวายไว้เลยจะเหมาะสำหรับร้านทำธุรกิจอาหารเพราะฟักฟักฟักทองฟักเขียวกระเทียม
อ่า ค่ะ
ฟักทองฟักเขียวกระเทียม
ที่ขึ้นมาเนี่ย แล้วทุกแล้วทุกผลไม้ที่เราบอกมาเนี่ยให้ปิดด้วยทองคำเปลว
อ่า
ก็จะกลายเป็นเหมือนกับฟักทองคำ
ค่ะ
ฟักเขียวทองคำแล้วก็กระเทียมเนี่ยทองคำ
ค่ะ กระเทียมทองคำ
เสริมเข้าไปให้มีสิ่งดีเกิดขึ้น
อันนี้ อ๋อกระเทียมก็วางได้นาน
เพราะเขาอยู่ได้นาน กระเทียมก็วางได้นานเลยวางลืมไปเลยแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อ๋อ อ๋อ
อื
ต้องแบบนี้ฮะ
สาธุ
ม
คราวนี้สิ่งที่อาจารย์ขออยู่สองเรื่องอันนี้สำคัญมากๆคือด้านหน้าร้านเนี่ยอาจารย์อยากให้มีไฟสามดวงคือไฟเนี่ยเป็นไฟลักษณะเป็นไฟสามดวงเป็นไฟโคมเล็กๆ
ไฟห้อย
ตรงสามดวงไฟห้อยฮะ
ต้องสีอะไรไหมคะ
สีอะไรก็ได้ที่ที่ที่เข้ากับร้านได้แต่ขอเป็นไฟสามดวงไฟสามดวงเนี่ยจะเป็นไฟที่กระตุ้นทรัพย์คนจีนมีความเชื่อแบบนั้นเวลาเราไปเมืองจีนเนี่ยเราเห็นธุรกิจที่ผัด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 แบบเนี้ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะมีไฟสามดวงตรงบริเวณด้านหน้าแล้วก็โซนบริเวณด้านหน้าที่เป็นก้อนหินที่ที่ที่ทำไว้เหยียบขึ้นมา
อืม
ค่ะ
หินก้อนนั้นเนี่ยอาจารย์อยากให้เปลี่ยนให้ดีไซน์ยังไงก็ตามให้มันดูมาตรฐานน่ะเพราะเนื่องจากว่าขาขึ้นมันไม่แน่น
ไม่ใช่ตอนแรกอะมันมาตรฐานทีนี้เขามาทำถนน
อ๋อ
แล้วก็ทุบของหนูทิ้ง แล้วตอนนี้หนูยังทำไม่ได้
ต้องรอเขาเสร็จ
ต้องรอ
เออต้องรอเขา
ก่อน
โอเค
เสร็จอะไรอย่างเงี้ย
รู้เรื่อง
คือคือจำไว้เลยนะฮะปากทางเข้าเปรียบเสมือนปากมังกร
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ปากมังกรมีปัญหาหรืออะไรก็ตามที่ลักษณะของ
อ๋อ
ไม่
ของด้านหน้าไม่
มันไม่
มั่นคง
มั่นคงเนี่ย
มั่นคงใช่
มันทำให้ทุกอย่างเงียบหมด
อ่า
อ๋อ
ฝากปรับตรงนี้แล้วถือว่าจะดี
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์เอากระดาษมาทำไมจะจดเมนูเพิ่มเหรอนี่ก็เต็มโต๊ะแล้วนะ
คุณคะดิฉันจะมาคำนวณว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อามา
อ่าก็คือว่าตอนเนี้ยขายของถามว่ายอดโอเคโอเคแต่ว่า
ค่ะ
กำไรไม่รู้ไปไหนหมด
ค่ะ
อ๋อ
ถามนิดนึงค่ะของของทางเจ๊เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
สิบสองมกรา สองพันห้าร้อยแปด ปีมะโรงค่ะ
แปดคือปีมะเสงคือคือเรานับสากลก่อน
อ่านับสากล
พี่มิกพี่เบนสังเกตไหมว่า สมมติถ้าประมาณสักยี่สิบร้านที่เราไปทั้งหมดโดยส่วนใหญ่
ค่ะ
จะไม่มะเสง
อืม
ก็ชวดก็แพะ
เออทำไมอ่ะ
เออ
โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
เพราะอะไรอ่ะ
แล้วต้องบอกสามปีนักษัตริย์เนี่ยเป็นสามปีที่กล้าได้กล้าเสียดังนั้นต้องบอกเขาเป็นแบบนี้ทั้งชีวิตคือมีคนช่วยใช้เงินน่ะจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ตัวเองประหยัดมาก
แล้วแต่อย่างผมภรรยาช่วยใช้เยอะผมไล่ภรรยาผมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ลอง
เพราะว่าพี่เบนซ์เขาน่ารัก
เอาแล้วบางทีอย่างนี้ผมไล่ไม่ได้อ่ะ
เขาเป็นแม่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเลี้ยงลูกเออ
เราเป็นคนดีจะไล่เราไม่ได้ อุ้ย
อุ้ย
อย่าแช่งนะเอาส้มจิ้มนะกลัวกลัวมันแช่งมากเลยรู้ป่ะเพราะว่าเวลามันคนอธิษฐานอะไรมันได้อย่างนั้นเลยอะกลัว
เออ
อย่าแช่งฉันนะ
กูแช่งให้มึงออกจากชีวิตกูจริงๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออเออ
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จิ้มเปล่า
เออเออเออ
ใจเย็น
คำนวณจากตัวเลขทั้งหมดเนี่ยต้องบอกแบบนี้ค่ะจริงๆ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหนื่อยมากแต่อยากจะบอกเจ๊แบบนี้
ว่า
ตั้งแต่หนึ่งสิงหาเป็นต้นไปสองห้าหกเจ็ดเนี่ยทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนละ
จริงเหรอคะ
ทิศทางเปลี่ยนจะเริ่มดีขึ้นจากหนึ่งสิงหา
โอ้สาธุให้มันเปลี่ยนสักทีเถอะเหนื่อยมาก
สองห้าหกเจ็ดเดี๋ยวคนที่มาสนับสนุนและดีสุดคือรุ่นลูก
แล้วชื่อเจ๊เกียงกองเออเจ๊เกียงโจ๊กกรองกองปราบนี่คือมาจากไหนคะชื่อ
ค่ะ
ตำรวจกองปราบตั้งรำคาญว่าร้านนี้ขายโจ๊กแล้วทำไมไม่มีชื่อ
อ่
อ๋
ฝาก
า
อ
เพื่อนมาซื้อแล้วมันหาร้านไม่เจอ
อ่
อ๋
อ่า
า
อ
ก็
ไปทั่วประเทศเราจะเจอคำว่าโจ๊กกองปราบที่ใช่ที่เดียวกันไหม
อ่า
ไม่ใช่ค่ะ
เอา
มันเป็นอดีตไปแล้ว
เอา
อ้าว
แปลว่าอะไร
หนูเข้าใจหนูเข้าใจว่าทุกที่
คืออะไรอ่ะ
ก็
เป็น
แปล
ก็
ของเจ๊
ว่าอะไร
ก็คือว่าอ่าน่าจะแต่งงานผิดคน
หมดนะ
แล้วเขาก็เราก็เราก็หอบลูกออกมา แล้วก็ไปแล้วทีนี้ตอนท้องเขาก็เอาชื่อเราไปขายตอนนั้นสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วโจ๊กกองปราบของแท้คือที่นี่เท่านั้น
ใช่ที่เดียว
คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยคิดเองทำเองโน่นแต่เราสามคนไม่เชื่อ
อ่ะ อุ้ย
รสชาติจะเป็นยังไงพี่มิกต้องอาศัยพี่มิกแล้วล่ะ
อ๋อนั่นต้องพิสูจน์ค่ะ
ปกติโจ๊กกองปราบทำไมมีอย่างอื่นเพิ่มมาด้วยครับ
แล้วหนูจะส่งลูกชายหนูไปเรียนสวิตทำไม
อ่
อ่
ถ้ามันไม่มีอย่างอื่นเพิ่มมาเสีย
า ไปคิด
า
ตังค์ไปเป็นล้านๆอ่ะ
เมนูเพิ่ม
มันต้องมีสิ
เอ
ถูกไหม
อจะได้ไม่เหมือนคนอื่นด้วย
ใช่ไหมไม่ค่ะ
อันนี้คือ
อันเนี้ยเป็นโจ๊กที่ลูกชายบอกให้ขายเพราะเนื่องจากหนูอะทำให้เขากินตอนเด็ก
ค่ะ
โจ๊กหมูโบราณค่ะ
อ่า
ครับมีหมูสับ
มีหมูสับแล้วก็มีปลาท่องโกทุบ โอเค
ค่ะ
โรยโอเค
โรย
อ่
อันนี้ครับ
ค่ะ อันนี้คือโจ๊กเจ๊เกียง
า
อันนี้ก็คือลูกชายบอกม้า ม้าควรที่จะมีเมนูอะไรที่เป็นชื่อเจ๊เกียงชื่อ
เอ
อ่า
ม้า
อ
อ่ะเอาทุกอย่างในร้านมีใส่ลงไปให้หมดที่
อ่
อ่
เกี่ยวกับโจ๊ก
า
อ่า
ค่ะ
ก็
า
จบไหม
คือเหมือนรวมมิตร
รวม
อ่า
รวม
มิตร
แต่
มิตรเจ๊เกียง
ใช่
ถอดคำว่ารวมมิตรทิ้งเอาชื่อแม่เข้ามาใส่
ใช่ใช่เขากลัวเขากลัว
อ่า
อ่ะ
ลูกค้าลืมชื่อแม่มั้ง
อันนี้ อันนี้คือ original
ค่ะค่ะ
อ๋อ
โอ้ยลูกหล่ออ่ะ
เออ
เออ
อาจารย์ โอ้ทำไมเด็กๆอยู่นี้หน้าตาดีจังเลยเราเกิดเร็วเราเกิดเร็ว
อ่ะมึงทำนะวันหลังไปร้านไหนลูกสาวสวยมึงอย่ามาบ่นกูน
อ่ะ
อ่
ไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่น
ะ
า
ไม่บ่นไม่เคยบ่นเลยที่ทำให้หนุ่มๆกอง
ต่อไปครับ
อัน
ปราบ
อันนี้คือข้าวหมูทอดน้ำปลา
นี้คือ
อ่
ครับ
เพราะก็คือทันยุคทันสมัยเพราะคนเดี๋ยวนี้ชอบน้ำปลา
า อ่า ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าอันนี้คือโจ๊กแห้งโจ๊กแห้งกะเพราหมูโจ๊ก
ใช่
อู้
ตัวโจ๊กแห้งก็คือลูกชายเป็นคนทำ
อุ้ย
อ่าก็เลยเป็นข้าวต้มแห้งมาแล้วตัวนี้ล่ะคะ
อ๋อเนี่ย นี่ไงลูก
อันนี้คือกาหนาฉ่ายอันนี้คือขาเห็ด
ค่ะ
ขาเห็ดกับกาหนาฉ่ายผัดรวมกันเอาไว้สำหรับคนที่แบบว่า
ครับ
ทานมัง
เออไม่ไม่ทานเนื้อ
ไม่ทานเนื้อสัตว์
อื
สัตว์อะไรออกมาเป็น
แล้วก็ช่วงกินเจ
ออกมาเป็นเมนูเก๋ไก๋เล็กๆน้อยๆ
แต่ข้อดีคือกินได้ตลอดทั้งปีอ่าด้านนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือข้าวผัดปลาร้าใส่ข้าวหมูใส่หมูทอดน้ำปลา
ทำไมฉีกแนวมาเป็นปลาร้า
ปลาร้าทำไมฉีกดาวมาเป็นปลาร้าอ่ะเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้มันก็ชอบกินนะปลาร้า
ค่ะ อ่
ใช่ค่ะ
เออคือจะได้ไม่ต้องมานั่งจิ้มแบบอะไร
า
ใช่
เงี้ยคือผัดลง
หนูนี่อยากโดนอันนี้มาก
อันนี้เวลาหนูซื้อข้าวอ่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งอ่ะหนูเอาจริงอาจารย์หนูเคยไปทำสวนยางเจ๊งมา
ค่ะ อ่า
แล้วทีนี้ที่ดินหนูยังอยู่คือหนูเป็นคนอยู่ไม่สุขอ่ะ
ค่ะ
เออปากกาตีนถีบอ่ะ
อ่า
เหมือนเดิมเนื้อจะค่อนข้างแน่นหอมพอมาตัวนี้ โจ๊กเจ๊เกียงแต่ละวัตถุดิบที่เข้ามาใส่มันกลมกล่อมเครื่องในก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยสะอาดพอรวมกันถ้าตีไข่ตัวเนี้ย
ค่ะ
ไข่ออนเซนเข้ากันปุ๊บมันเพิ่มความมันจากตัวไข่ผสมเข้าเป็นตัวเนื้อโจ๊ก
มันจะกลมกล่อมเลย
พอดีมากแต่เด็ดกว่านั้น
คือ
คืออันนี้
ยังไง
ตัวหมูที่ผ่านการผัดมามันจะมีความเค็มมีกลิ่นของซีอิ๊วมีกลิ่น
ค่ะ อืม อืม
ใช่ค่ะ
ของเครื่องปรุง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อเข้าไปเจอกับตัวโจ๊กที่ค่อนข้างกลางๆอยู่
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยนะใครมากินอย่าทะลึ่งปรุงเด็ดขาดนะ
อืม
ขอให้กินอย่างนี้ทันทีเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มัน
รสชาติที่ตัวหมูที่ปรุงมาอยู่แล้วเนี่ยมันพอดีแล้ว
มันพอดีอยู่แล้ว
เออมันเป็นหมูแบบ
แล้วพอกินกับตัวโจ๊กปุ๊บอร่อยขั้นที่หนึ่ง
ค่ะ
เมื่อเคี้ยวเจอปลาท่องโกทุบด้านข้างได้ความกรอบ
อืม
และหอมกลิ่นทอด
อืม
มันเพิ่มความอร่อยช็อตที่สามเข้าไป
อ
ดังนั้นตัวนี้ซุปเปอร์เด็ด
ืม ไม่แต่สิ่งหนึ่งที่บอกเลยนะคือเราเนี่ยไปเมืองจีนบ่อยแล้วเราชอบกินกานาฉาย อันนี้กานาฉายเนี่ยต้องให้พี่มิกลองชิมว่า
มา
อร่อย
กานาฉายพี่มิกรู้สึกไงบ้างโดยส่วนใหญ่กานาฉายเราจะไม่ค่อยกินที่ที่เมืองไทยเพราะเรารู้สึกบางบางบางรสชาติมันเหมือนจะแบบมันมีเม็ดทราย
อืม
อ๋อเขาไม่สะอาด
แล้วเราก็จะไม่กินเลยนอกจากไปกินเมืองจีน
อืม
อ่า
แต่พอมาชิมที่นี่เนี่ยรสชาติไม่ธรรมดาอยากจะเชิญชวนให้ลองมาชิมดู
โอ้ย
อร่อยจริงๆ
เฮ้ย
เป็นไงพี่
ผมเป็นคนไม่ชอบกะนาฉ่ายกลิ่นมันมีความเหม็นเขียวแต่กะนาฉ่ายที่นี่กลายเป็นหอมและฉลาดมากกับการเอาเห็ดมาผสม
อร่อยใช่ไหม เออ แล้วใส่ขาเห็ดใส่ขาเห็ด ใส่ขาเห็ดด้วย
อืม
เพราะว่าตัวขาเห็ดมันเพิ่มอีกหนึ่ง texture เวลาเรากัด
อืม
แทนที่จะเจอเพียงแค่ข้าวกับตัวกะนาฉ่ายมันได้ความกรึบของขาเห็ด
อืม
มันเลยสนุกเวลาที่เราเคี้ยวและที่สำคัญคือความหอมของเห็ดสำหรับผมที่ไม่ชอบกะนาฉ่ายกลายเป็นตอนนี้ชอบว่ะ
ฮะ อืม
เฮ้ยปกติขายแยกไหมคะ
มีขายแยกก็
อ๋อขาย
การน้าชัย
มีลูกค้า
แยก
นะการน้าชัยนะ
ซื้ออยู่ใช่แต่ว่าเรา
เฉพาะช่วงเจ
คุณแม่
ก็ขายเป็นเสิร์ฟไปอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าไม่ได้เฉพาะช่วงเจใช่ไหมคะ
ได้ชิมยัง ได้ชิมยัง
ลอง
ชิมดิ
ลอง
มันคือรีซอตโต้รีซอตโต้รสชาติโจ๊กเก่งเจ๋งมากนะอันเนี้ย
นะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ทำเป็นรีซอตโต้ได้อะ
อร่อย
เออ
ว่ะ
แต่อันเนี้ยมันจะมีกลิ่นหอมของความเป็นโจ๊กแต่ผสมผสานอยู่ในรูปแบบของรีซอตโต้
ค่ะ
โอ้อันนี้อร่อยมาก
นี่
อ่า
แล้วถ้าถ้าเด็กมาเนาะก็เป็นข้าวต้มเป็นโจ๊กแห้งใส่หมูอันนี้เนาะ
อืม
ได้ได้ค่ะได้
เด็กน้อย
และอีกอย่างคือกะเพรา
มีคนมีคนสั่ง
<laughs>
กะเพรายังไง
กะเพราหอมและที่สำคัญคือเป็นคนไม่ชอบกะเพราแฉะ
อร่อยมาก
อุ๊ยอร่อยจริงอันนี้อร่อยเด็ด
ใครอยากจะแบบได้อะไรรสชาติที่มีความรู้สึกว่าเป็นโจ๊กแต่มันมีความพิเศษอะต้องมาที่นี่
อุ๊ยตายแล้ว
เออเอาทุกอย่าง
อันนี้อร่อยมาก
พี่เบนซ์
หมูอร่อยมาก
หมูทอดน้ำปลา
นี่ขนาดวางไว้สักพักแล้วยังนุ่มเลยอ่ะไม่ไม่แข็ง
นุ่ม เด้งดึงและหอมน้ำปลาและที่สำคัญคือ
หมูหมูทอดน้ำปลา
อร่อยมาก
ไม่เค็ม
อ๋อหมูทอดน้ำปลาตอนนั้นน้องฟุกยังเด็กอยู่
อ่า
แล้ว
อืม
ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นหนูหนูทำส่งห้างเซ็นทรัลเยอะมากแต่ตอนนี้คือหมดสัญญา
นะคะ
เอ๊ะ
กันแล้วก็เลยเลิกกันไป
หนูหนูสัญญาต่อได้ไหมคะต่อ หนูต่อสัญญาแม่ได้ไหมคะ
อุ๊ย
แล้ว
ข้าวไปคลุกปลาร้าก็อร่อย
ก็ตอนนั้น
เครื่องเขาหอม
อะไร
หอม
อืม
อย่างเดียว
หอมตะไคร้หอม หอมเครื่องอะเนาะดูสีเหมือนจืดแต่ผัดมาคือกลิ่นไม่จืดเลยหอมมาก
เพราะว่าเขาผัดปลาร้าบางคนก็จะให้ใส่หมูสับบ้าง
มันมีความเผ็ดร้อนด้วยนะ
อร่อยมาก
อร่อยจริง
อร่อย อ่ะในส่วนของกิน
ค่ะ
อยู่ดี
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าในส่วนของเรื่องกิน ผมพูดได้เต็มปากว่าที่นี่คือโจ๊กที่ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงอยู่คู่คนไทยมาสามสิบกว่าปีเพราะเขาไม่หยุดที่จะพัฒนา
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญคือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งทำร้านจนประสบความสำเร็จแล้วยังยินดีที่จะให้รุ่นลูกมาเทคโอเวอร์และยินดีที่จะรับฟังอันนี้คือเรื่องที่ดีมากเพราะไม่งั้นคนส่วนใหญ่จะบอกฉันทำของฉันมาแกต้องฟังฉัน
น่ารักมาก
อ่า
แต่อันนี้คือเหมือนพร้อมที่จะแบบอ่ะ จับบังเหียนเรือสิเราไปด้วยกันหรือเพิ่นนำก็ได้นำไปเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสมัยนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักที่จะฟังเด็กเราคิดว่าเราใหญ่เสมอ
ไม่อันนี้ ค่ะ ใช่ใช่
อาจจะอยู่กับที่ก็ได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยดูดิมีเมนูใหม่ๆมาเป็นอีกหนึ่งร้านที่กล้าพูดเลยว่าอร่อยมากดังนั้นเรื่องกินคือดี
เออ
เรื่องอยู่
ส่วนเรื่องอยู่เนี่ยหากคุณขาเรื่องราวของฮวงจุ้ยต้องบอกสถานที่เนี่ยดีมาก location ดีการสัญจรทุกอย่างก็ดีหมดแค่ปรับนิดหน่อยเท่านั้นหนึ่งอันดับแรกคุณจำไว้เลยนะฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อย อันนี้เป็นสิ่งที่เราซื้อสอนดิฉันมาว่าฮวงจุ้ยแพ้อยู่เรื่องเดียวคือแพ้ความอร่อยถ้า
เออ
อืม
อร่อยเมื่อไหร่ฮวงจุ้ยไปอยู่ที่ไหนที่มันไม่ดีหรือใดๆก็ตามเนี่ยต่อให้อร่อยนะคนก็วิ่งเข้าหาซอยแคบคนก็มา
คนก็มาอืม
เออ
มุมมืดคนก็มาแต่ตรงนี้ต้องบอกหนึ่งอร่อยนำฮวงจุ้ยเป็นเรื่องรองแต่ปรับอย่างที่ว่าอะไรก็ดีค่ะ
จริง
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเรื่องดี
ส่วนดี
ดี ดีค่ะ
ยังไง
คือ
คุณขา
คือคนอื่นแย่งพูดหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่จะบอกว่าเรื่องดีเนี่ยเป็นต้องต้องเอาคุณแม่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
เป็นคนขยันขยันมาก ซึ่งอันเนี้ยน่าจะส่งต่อไปให้ลูก ลูกเขาก็จะเห็นแหละว่าแม่ทำงานยังไงทำยังไงถึงจะได้เงินมามันเหนื่อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีแล้วก็น่าจะสอนคนอื่นๆได้ว่า
ค่ะ
ใช่
ถ้าขยันนะแม่เนาะเราจะไม่มีวันจนนะพูดจริงอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็หวังว่าทุกอย่างพอมันรวมกันแล้ว มันน่าจะแบบ work มากๆเดี๋ยวพี่จะคอยติดตาม
แต่พิเศษไปกว่านั้น อาจารย์มีของมามอบให้ยูฮู
นี
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
่ อันนี้คืออักษรรวยที่เราเขียนจากปลายพู่กันค่ะ แล้วเรามีความเชื่อแบบนี้รวยอยู่ที่ไหนก็ขอให้รวยสมความปรารถนาค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ๋อส่งไม้ต่อ
วันนี้ก็
ส่งไม้
อยาก
ส่งไม้ต่อ
ต่อส่งไม้ต่อ
ส่งไม้ต่อ
อ่า
อันนี้โดนใจ
เป็นคนชัดเจน
ค่ะ
เพราะว่าแบบคือแบบเออก็อยากพัก
มาก ค่
โอเค
เออ
ะ
งั้นแบบนี้แม่ไปพักก่อน เดี๋ยวฉันจะอยู่กับลูกแม่
แม่
แม่ตกลงได้ยังได้ขอเป็นลูกสะใภ้ได้ไหมเนี่ยแม่
อาจารย์ คือขอใครเป็นลูกใครขอใครเป็นลูกสะใภ้คะ
อะ
อ้าว เอาแล้ว
คืออะไรวะ
อ้าว
แม่
อ้าว
แม่
แม่ดูแม่ดูลูกแม่
ขอไปเป็นลูกสะใภ้
แม่
ผมไม่ใช่ครับ อ่ะนั่นแหละก็นี่ก็คือกินอยู่ดีของเราในวันนี้อย่าลืมนะทุกๆคนใครที่อยากให้เราไปดูไปชิมและที่สำคัญได้อาจารย์เป็นหนึ่งมา
ค่ะ
ใช
ดูฮวงจุ้
ค่ะ
่
ยถึงที่โดยที่ไม่เสียเงินเลยแต่ถ้าอยากจะจ่ายให้เราไปรีวิวก็ยินดีนะแต่อย่าลืมสำคัญที่สุดคือถ้าไม่อร่อยผมก็จะบอกนะว่าไม่อร่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เรื่องไหนไม่ดีอาจารย์ก็จะบอกนะว่าไม่ดีต้องแก้
เราก็จะบอกเลยไม่ดี
ต้องปรับเนาะ
ยังไง แต่เชื่อเลยว่าโอกาสที่จะได้อาจารย์เป็นหนึ่งไปถึงที่ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นร้านอาหารหรือธุรกิจใดๆก็ตาม คุณได้ระดับกูรูไปนั่ง บอกสิ่งที่ควรจะทำถึงที่หาไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ตามติดตามกันเยอะๆนะครับกับช่อง Best of Luck Channel ขอให้ทุกคนกด
Subscribe
กดกระดิ่งด้วยค่ะ
กดแชร์กันเยอะๆนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
จ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสั
บ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังจะกลับพอดีเหลือบไปเห็นโลโก้ อาจารย์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องราวการดีไซน์โลโก้ อยากจะบอกคุณแม่แบบนี้นะคะ คุณลูกฟังด้วยเนาะ พอวันหนึ่งที่ต้องเป็นรุ่นของรุ่นของคุณลูกเนี่ยต้อง rebranding ต้องปรับเปลี่ยนโลโก้ นิดหน่อย เนื่องจากว่าเขาไม่เอาดำทับแดง พอดำทับแดงเนี่ยเท่ากับว่าสุดท้ายคือแทนที่มันจะแบบชื่อเสียงเปรี้ยงปร้าง ระหว่างดำกับแดงแดงมีพลังงานกว่า เราดังไป drop เอาดำไป drop แดงไม่ได้ ดังนั้นแนะนำก็คือให้ดีไซน์ใหม่ ไม่เอาไม่เอาดำไปกลบแดงให้เอาแดงให้มาเด่นขึ้นมา แล้วถือว่าจะดี ไปปรับแบบนี้แล้วทุกอย่างจะโอเคนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ